ซิมน้ำ น้ำตำก่อน อืม แซลมอน อืม อืม สวัสดีจ้า มาพ้อกันเลยจ้าพี่น้องกับช่องแซ่บเสยสู บ่ได้พ้อกันโดนอีกแล้วพี่น้อง อัน คือเก่าจ้า <laughs> อาการมันก็ยังบ่ค่อยอัน อันนั้นปานใดพี่น้อง แต่ว่ากะ กะสู้อีกก่อน มื้อนี้ได้ตำแซลมอนพี่น้อง ตำแซลมอน พุ่นน่ะน้ำเฮาน่ะ น้ำตำเฮาพี่น้อง ตำแซลมอน ตำไหลบัว เออตำอันนั้น สายบัวพี่น้อง แซลมอน อืม เลิศคัก เอาน้ำมันพี่น้อง ปาด มาพี่น้องมากินนำกัน อืม โอ้ สัวมันลงไปเลยพี่น้องเพื่อน แซลมอน ซิมน้ำ น้ำตำก่อน อืม แซลมอน อืม อืม อยากเวียกอยากงานลำพี่น้อง ไปเวียงหาก็มา อืม แซ่บ อืม แซลมอน คิดอยากเด้พี่น้อง อืม อืมอืม มาเด้อแซ่บๆนำกันพี่น้อง อืม น้ำยำกระดอกกระเดียเออน้ำตำกระดอกกระเดียพี่น้อง อืม อืม โดนๆได้กินเท่านึงพี่น้อง อืม มื้อไปลาว มื้อไปเวียงหั่นที่ถ่ายรูปลง เด็กกลืนน้ำลายนำเขาเจ้า กินได้กินได้อยู่พี่น้องแต่กินได้บ่หลาย อืม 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 น้ำปลาแดก สุดยอด อืม นัว นัวมาก อืม อืม ตำไทยพี่น้อง <coughs> ไปแล้วจ้ะพี่น้อง ไปแล้วจ้า